สวัสดียามเช้า กับบรรยากาศดีๆนะครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราออกตามหาเห็ดปวกกันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เอ๊ะ วันนี้ตื่นสายไปนิดนึงนะครับ <laughs> สงสัยเห็ดมันวิ่งหนีหมดแล้ว พออีกแล้ว หมู่หน่อยๆนะครับ ย่างผ่านไปเมื่อกี้แล้วนึกว่าบ่มี แต่ว่ามันก็สิ มีอายุในจักหน่อย
สามดอก
โอ้ สามดอกน้อยๆอันนี้เห็ดปกจิกเด้อพี่น้องขาสีเงานะครับ จักหน่อย โอ้ยดอกมา ดอกว่างาม ดอกนั้นดึงเอาก็ได้
อืมอืมใช่ละ
ไปซ้ำนี่แหละก่อนนี่ ซ้ำดอกน้อยๆ ไปไปข้างหน้าต่อ เชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงเบื่อเหมือนผมนะครับ ตื่นมาดูแต่เห็ดปวกเห็ดปวกพะนะโอ้ยจังเนาะ จักสิเบิ่งหยังพี่น้องเอ้ยฝนมันก็ตกน้ำก็ท่วมบางทีนะครับ อันนี้เป็นเดินนะครับ <laughs> หรือว่า เขาเรียกสนามนั่นแหละครับ อันนี้บักโกนะครับบักโกแต่ตอนนี้มันก็ร่วงหมดแล้วนะครับ บักโกเด้อบ่แม่นบักแตงโมเด้อ โอ้ยฝนตกหนักมาหลายมือแล้วครับท่านผู้ชม ว่าสิออกหาจับกบ จักกบจักอึ่งห้องสนั่นปั้นพื้นโอ้ยพี่น้องเอ้ยนอนกับบ่หลับ นี่แหละครับอ้าวเมื่อวานลืมเสียไม้ตัวเนี่ย ดูสิครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เห็นดอกตุ่มอปอแอแปะอยู่ มื้อนี้มันกระบานสุบรูปแล้วครับ เห็นบอเห็นบอโอ้ยมีแต่ดอกงามๆ
เหยียบได้
ดอกมันบ่ค่อยใหญ่นะครับมัน ฝนดีเกิน ดอกมันเลยบ่ใหญ่ เอ๊ะเมื่อวานว่าเอาปิดไว้ตรงนี้นะ
นี่ไงคะ
อืม
โอ้ยเจ็บ นี่ดูจ้าจ้าดู ดู
อืม
นี่ดูแค่เนี้ย
ดอก ดอกตุมๆเพียบเลยนะครับท่านผู้ชม
ดอกเล็กๆอ่ะ
นี่ครับ สุบรูปสิบรีบกำลังขึ้นครับ โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนบอพี่น้องเอ๋ย
อืมใหญ่ๆ
ดูดอกสิครับ เป็นหัวคือหัวเห็ดนั่นแหละครับ <laughs> เนาะ
เพียบเลยนะสิ มันก็ออกอยู่นะนะ
อืม มันจะออกหลาย
ดอกกระตั้ง
ย่างไปเหยียบไปทั่วที่ทั่วแดนโอ้
แม่ก่อน หน้าตรงท้องอ่ะ
เนี่ยครับ
นี่ก็จ้ะ
ดูสิครับ อันนี้ดอกถ้าดอกนี่ก็ตึงๆหน่อยนะครับรู้จักไหมครับตึงๆดอกหน่อยไรก็สิบดอกก็บ่เต็มซ้อนนะพี่น้อง นี่ครับ
ดอกมันเล็ก
ดอกดอกตูม
นี่อย่าเขี่ยสองดอกอยู่ใต้ใบไม้ก็ใช่นะอย่าไปเขี่ยโดนนั่นน่ะโดนไป
ดอกเล็กนิดเดียวเองครับ นี่ครับ ดอกเล็กเขานะครับ
มันจะออกอยู่ประมาณกี่วัน
อืม
ไหน
ที่ที่ดอกตุ่มๆเมื่อวานนี้ก็ไม่เอามันก็จะบานแล้วนะครับ บานเพ้อเวอร์เลย นั่นดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งเอา เอามีด เสียบออกกระไดมันเคยง่ายกว่า เสียมมันดินมันเหนียว เสียมก็เสียมขี้เมียงพี่น้อง สาสั่งมาจากนอกนั่น ได้มือละแกง แล้วก็เบื่อแล้วล่ะ ดอกน้อยๆก็หลายหลาย ดอกตูมก็มาเอามือแรง พอมาเอาตอนแรงก็มาพอดอกตูมอีกก็มาเอายามมื้อเช้าเด้อ เก็บแต่เห็ดอยู่โพ่นเดียวนะพี่น้องเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมก็สิเบื่อหน่ายคือกันนะครับเบิ่งแต่เห็ดเบิดว่าติโอ้ มีบุญวาสนาเด้อสิได้เบิ่งเก็บเห็ด
เราจะตามมาอยู่
เอาเฝ้าเฝ้าเก็บ เก็บใส่กระตางามนี่แหละ
โหเราจะจ้าเหยียบเข้าวะเนี่ย
อ๋อป้า มันก็ออกไปทั่วที่ไปเหยียบไปหลดละ นึกสมัยนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กเนาะโอ้ยยังเตะเหรียญอยู่
มีดอก
เอ้ยยโสนี่มันเป็นดงเห็ดนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมดกัดเป็นโอ้ยอะไรนะ เนี่ยดูดิรอยเหยียบเนี่ยหลัง
ไหน
เนี่ย
ไปออกไกลนะ อืม ย่างย่องย่องไปก็เหยียบไปเลย เอามีดจิ้มเอาก็ได้เพราะเห็ดปวกพวกนี้มันสิบ่ขามันสิบ่ยาวครับ
โอ้ยโอ้ยมันเยอะโอ้ยมดกัดไหม
แต่เห็ดปวกจิกนี่ขาสิยาวครับ ผลละฮอด พญานาค
นี่มัน
โอ้จะเป็นยโสบ่มีดอกดอกน้อยดอกนิดปาน
นี่มันน้อยแต่มันบานแล้วอะโอ้ยนี่กระดอกมันโอ้ยตายละ
อืม ยโสนี่ตั้งคันห่มได้เลยแล้วเวลาฝนตก
ต่างกันห้อง
อืมเฮ็ดแท่นลมได้เลยฮะ อีหลีได้บ่ได้เว้าเล่นนะ ตัวอีหลีนะ นี่นะครับเห็ดปวกนะครับบ่แม่นเห็ดละโงกได้นี่
โอ้ย
ทางบ้านหมู่เจ้ามีจังซี่บ่น้อ เพิ่นอยากกินเห็ดปวกมาเด้อเดี๋ยวสิพาขึ้นเขา อยู่ทางเขานี่เพิ่นเอารถแก้ลงมามือละคันรถมานะ ชาวบ้านไปเอา จะได้เวลาปิดป่าแล้วครับ
โอ้โอ้
ระวังนะมันมันมันเปรี่อยู่หลายๆหม่องหลายบอนนะ
โอ้ ระวังตะโขงมันจะเหยียบ
โอ้นี่ดอกนึง ดอกน้อยไรก็เลี้ยวบ่เคยเห็น
อืมอืมอืม
นี่ขนาดแป้นเอิดเติดนะเนี่ย ปกติจะเป็นต้นเฟื่องฟ้านะครับอยู่ตรงนี้แต่พอดี มันห่วยก็เลยตัดทิ้งเลย พอตัดทิ้งแล้วมันก็เลยเป็นโพ่นหัวโลนดอกมันก็เลยบ่ค่อยใหญ่มันอายฮะ จริงก็ต้องมีที่บังนะที่ปิดบังดอกเขาจะโตครับ ตอนนี้เขาอายแสงครับ ก็เลยไม่โต อยากออกก็อยากออกแต่ว่ากะขี่ไอ้อาย เห็นบ่ครับ
มันเต็มปวกเลยนะจ๊ะ
เนี่ย
เนี่ยหนูก็เพิ่งเห็นว่ามันเต็มเลยว่ะ
ดอก ดอกน้อยๆอยู่ทั้งจอมนี่หลายหลายพี่น้องฮะ เอาเฝ้าเก็บด้วยบาดนี้ หลายดอกน้อยมันหลาย
นี่เนี่ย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 
นี่
เนี่ยตรงเนี้ยเต็มมือจ้ะจ้ะ
โอ้ใส่ละขนาดกล้องก็ได้
อืมเนี่ย
แต่ดอกตุ้มๆก็เอิ้นภาษาบ้านข่อยเอิ้นจีมันนะพี่น้อง
เนี่ย ดอกตูมดอกน้อยมันนะ
ดอกน้อยก็เอิ้นจีดอกใหญ่ก็เอิ้นตุ่มถ้าดอกใหญ่ๆเขาก็เอิ้นดอกบาน เออยุ่งกะกัดโอ้ย
มาทางนี้เยอะแล้วเอาทางนี้
มาถ่ายต้องโดนลืมดีใจโอ้ยดีใจทำไม เห็นไปอยู่เมืองนอกคนไทยเนาะโอ้ดีใจ
เห็ดพึ่ง
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพะนะโอ้ย
นี่ไงคะโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ย
ดีใจบ่เป็นหรอกเพราะว่าอยู่บ้านมันหลายแต่ก่อน <laughs> สมัยเป็นเด็กหน่อยเนาะไปเลี้ยงควายอยู่บ้านเนาะโอ้ย ย่างเตะเล่น ทางหมู่บ้านอื่นเพิ่นมาเห็นว่าโอ้ยบักลาคือพากันเตะเฮ็ดเล่นโอ้ยมันบาปได้รูปพะนะ มันบ่มีกินที่ทางมัน
อืมอยู่
เฮ็ดปวกแฝด <laughs> ขนาดบักโม่พี่น้องเอ้ยได้ใส่รถสิบล้อเอาบางลูก หน่วยใหญ่หลาย ก่อนก็ปลูกบักโม่ขาย ขายอย่างเดียวมันบ่สะใจต้องประกวด ว่าผู้ใดสิลูกใหญ่กว่ากันนะคะ แตงโมลูกละยี่สิบโลบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ
ไม่เห็นหรอกใหญ่ปานนั้น อุ้ยเนี่ย
คนทางอื่นมันจะมีบุญวาสนาสิได้เห็นบักโม่นะยี่สิบโล ซื้อกินในซ้ำกำปั้นเลยละยี่สิบสามสิบบาทโอ้ย อึ้งเพิ่นก็งางงางจะเบิดขึ้นนะ งางอีหยัง เออ ขนาดแจ้งแล้วก็ยังงาง
เหยียบ
ดอกน้อยครับเนาะ
อืม
เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงแรงมาเอาอีก
ปีที่แล้วดอกใหญ่มาก
เพราะช่วงแรง <laughs> มามันก็สิมาพอดอกตูมก็ต้องมาเอาตอนเช้าสิครับ ว่ากินดอกตูมมันดอกน้อยนิดมันก็
แต่มันบานแล้วมันก็น้อยจริงๆว่าทำไมน้อยจัง ไม่เอาเนี่ยน้อยโอ๊ย อืม อืมอืมอืม
เอาเก็บไปก่อนวิดีโอยาวแล้วพอแล้ว คนนี่ปกติกระดอกใหญ่ครับ พี่กายนี่ได้ดอกหนึ่งซ้ำ ซ้ำถ้วยนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีนี้ยังไม่กันออกคน ข้างทางนี่มีอยู่สี่หาพ่น นี่อุ้มบักโกนี่พี่น้องเอ้ย อุ้มบักโกนี่ก็บ่คันออก นี่อย่างเหลืองๆ
ใช่ลูกเหมือนลูกมันตำลึง
อ๋อบักตำลึงปลาอ๋อซัมตี้ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> จะเอาไปปนหรือจะเอาไปอย่างนี้ แกงกับพ่อกระเทิน เฮ็ดอ้อยเนาะอยู่ ดอกน้อยเดี๋ยวมาแดงเข้ามาเอาตื้มกันก็ได้ เดี๋ยวพอกันไหมเด้อพี่น้องเอ้ย ปูนปูน